สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ได้เวลา จริงๆเราก็บำรุงของเราเป็นประจำอยู่แล้วนะ น้ำหมักจากเศษอาหาร แล้วก็เตรียม กำมัง สามสิบสี่สิบ ลิตรไว้ ส่วนมากเราก็จะใช้รดราดพืชผักสวนครัวของเราเนี่ยแหละ เราไม่มีสูตรตายตัวนะจ๊ะ ส่วนมากเลยเราก็จะทำแบบนี้เป็นประจำ ตักมาแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ คนที่ตามคลิปเราก็จะรู้นะ เออว่าเราทำแบบไหน นี่อย่างเงี้ย นะเราก็ตักอีกได้เนี่ย น้ำหมักจากเศษอาหารเนี่ยดีมากเลยรู้ป่ะ ใครมีน้ำหมักจากเศษอาหารนะมันก็ทำให้ต้นไม้พืชผักของ เนี่ยตัวเองอะเขียวสดงดงามได้นะ คือมีแค่น้ำหมักจากเศษอาหารน่ะ เวลากินอะไรเข้าไปก็นะใส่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 เข้าไป อะไรเหลือๆก็สาดสาดเข้าไป เนี่ยแล้วก็ เอาฟูหมักก่อน ฟูหมักอยู่ใกล้ๆน้องบี <laughs> ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ อันนี้เราเด็ดใบไป กินกับส้มตำ เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้คุณณัฐวุฒิอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะอะไรเปล่าเพื่อที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ ฟูหมักนี่เขาสูงนะฟูหมักหมักฉ่อยผักขมเบตงนี่ เขาเอ่อถ้าปลูกแบบดีๆนะเขาจะสูงนะ สูงเป็นเมตรเลยนะ แล้วก็ คอยเด็ดเขาไม่ให้เขาสูงมากเพื่อที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์นะต้นเนี้ยเอาไว้ทำพันธุ์ได้ นี่แล้วเราก็ตัก อ่ะให้แม่บีเนี่ยมันอยู่กับแม่บีเนี่ยเนี่ยเนี่ย ฟูหมักนี่อยู่กับช่องแม่บีปลูกผัก <laughs> อยู่อยู่ในกระถางเดียวกันเลยนะเนี่ยเออนี่ ต้นโอ้ยแม่บีของเรา นี่เมล็ดพันธุ์เห็นป่ะ เราจับเอนนอนไปดูนะให้ ร่วงหล่นไปนู่น เมล็ดพันธุ์ ตอนนั้นเราเอาอะไรมาสาดไว้ไม่รู้ เดี๋ยวกันอ๋อเราเอาดินมากลบ เราเอาดินมากลบไว้ทับเมล็ดพันธุ์แม่บีหมดแล้วมั้ง ไปดูช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกคน นี่แตงกวา เราเด็ดยอดไปปักชำนะ เด็ดยอดแตงกวาไปปักชำ <laughs> มีอะไรก็ลองทดลองดู มันก็ยังไม่ไม่ตายยอดยอดแตงกวานะยังอยู่เดี๋ยวรอก่อน รอลุ้นมาดูนี่ดีกว่านี่ มองนี้นะศูนย์รวมอะไรหรือเปล่า ศูนย์รวมน้องๆเราเนี่ย ศูนย์รวมของน้องๆเราเนี่ย เอ่อ ชบาเมเปิล ของน้องเมลดีช่องเมลดีปลูกผักบนดาดฟ้า ศูนย์รวมเลยเนี่ยนี่ของน้องยาจะได้กินยังเนี่ย ฮะได้กินยัง นี่ ข้าวโพด เหนียวแต้มม่วง แต่ลำต้นเขาดูเล็กๆนะ หรือพันธุ์เขาจะเป็นอย่างนี้เพราะเพิ่งจะปลูกเป็นครั้งแรกน้องยาช่องเกษตรพาเพลินให้มานะเราก็เพิ่งจะปลูก เป็นครั้งแรก แล้วจะเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ต่อ ขยายต่อ ไง นี่กระเจี๊ยบนี่ตัดแต่งทำสาวไปแล้วแตกแล้ว เห็น ปกติถ้าหลายคนตามคลิปเราจะเห็นว่ากระเจี๊ยบสูงมากนะ เก็บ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 กระเจี๊ยบไปกินแล้วก็ตัดแต่งทำสาวเขานะกระเจี๊ยบอ่ะ นี่แตกแล้ว แตกแล้ว เห็นกระเจี๊ยบมาแตก ใครมีน้ำหมักจากเศษอาหารนะเอามาใส่ได้ ใส่ต้นไม้ในงามดีอ้าวแตงกวาแม่บีกินหน่อย มีนี่ด้วย เออมะละกอ ปลูกมารวมๆกันนี้มันไม่มีที่อ่ะ ฮะ นี่รวมกับคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมเห็นไหม นี่หญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่วังพยอม ไปติดตามได้เลย คุณหน่อยปลูกนู่นปลูกนี่ คือเป็นชาวสวนชาวไร่อย่างแท้จริงอะคุณหน่อยอะ ไปดูไปดู นี่เราก็ปลูกเองเนี่ยศูนย์รวมใช่ไหมศูนย์รวมแบบว่า น้องๆ ของเรานี่น้องนงน้องหนวดนี่ เห็นไหม พีนัทเตอร์ไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครอยากซื้อบอนทรงบอนสีไม้ด่างไปติดต่อที่เพจมัมเบอรี่เขาตาเที่ยง แล้วก็เพจเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นแล้วก็เฟซเพจของอะไรน้องหนวดเดโชสุขอิน ไปซื้อที่นั่น จะได้ไม่ถูกโกง พูดแล้วขึ้น ไม่ <laughs> อยากพูดพูดแล้วขึ้น ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าพวกมันแล้ว ด่าด้าน โกงเข้าไปทั่ว ชีวิตอยู่ดีไหมเนี่ยฮะ เดี๋ยวเจอรูปใครที่พวกมันเอาไปเดี๋ยวไปล่อซื้อ สมมติมันเอารูปน้องๆเราไปนะ จะไปล่อซื้อพวกมัน ตอนนี้ทำหลายเฟซแล้วด้วยกำลังสร้างเครดิตให้เฟซตัวเอง พวกมันจะได้ไม่ไอ้นั่นไง พวกมันจะได้แบบตายใจแต่บางทีพวกมันหน้ามืด มันก็ทัก แต่แปลกตรงไหนป่ะไอ้พวกไอ้เนี่ยเวลาโพสต์ไปแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่นะมันก็จะโพสต์แบบรัวๆเลย ลงมารัวๆเลยนะแต่มันไม่เข้ามาทักอ่ะเข้ามาทักไม่กี่คนเอง ฮะลงโพสต์โพสต์ว่าต้องการนู่นนี่นี่นั่น เข้ามาประมาณเป็นสองพันนั่นเลยรายการเลย <laughs> แต่ไม่มีไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาทัก พิลึกพวกมัน เหมือนจะรู้ตัวแล้ว พวกมึงต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับไอ้นั่นอะไรเปล่า cell site แล้วก็ base station นะนี่พูดให้แล้วไปศึกษาซะนะ cell site แล้วก็ base station อืม มีพวกมิจฉาชีพโง่ๆเยอะ ทำให้โดนตามตัวง่าย เพราะ cell site base station เนี่ยพวกมึง <laughs> เวรกรรมมันมีจริง จำเอาไว้ ทำชั่วคิดจะลอยนวลเหรอไม่มีทางหรอก โดนกินซะแล้ว ดูสิเนี่ย เฮ้ย กินไปกุดเลย เนี่ยตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายนะเนี่ย เอ่อผักหวานบ้านตัดกิ่งปักชำติดง่าย เนี่ยดูผักหวานบ้านเถอะนี่เอากิ่งไปตัดทิ่มทิ่มได้อีกหลายท่อนเลยเนี่ย เนี่ยกิ่งเนี่ย เอาไปตัดตัดจิ้มจิ้มได้อีกหลายท่อนเลยเนี่ย ผักหวานบ้านเนี่ยตัดกิ่งปักชำติดเนี่ยดูดิติดหลายกิ่งแล้วนี่ อันหนึ่ง อันสอง อันสามนะ ไหนอีก สี่ อันไหน อันนี้ก็เพิ่งมาจิ้มไว้แต่แตกใบแล้ว ห้า ตัดทิ่ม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 ไว้เดี๋ยวก็ติด มะเขือพวงนี่ก็ตัดกิ่งปักชำติดง่าย มะเขือพวงเป็นมะเขือที่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายมาก ติดง่ายกว่ามะเขืออย่างอื่นด้วยซ้ำ เนี่ยแต่โรคเยอะ โรคภัยไข้เจ็บเยอะ เอา อันนี้ตัดไปขยายพันธุ์ได้เยอะแล้วนะพวกมะยมเนี่ย ตัดยอดในยอดอ่อนๆอย่างนี้นี่นี่นี่ยอดอ่อนๆนี่เห็นไหม เอ่อยอดอ่อนๆของมะยมเนี่ยจะตัดกิ่งจะเอ่อคือติดง่ายติดง่ายจริงๆติดง่ายกว่ากิ่งอีกต่างหาก ลองดูนะตัดปุ๊บทิ่มปั๊บ อะไรแบบเนี้ย นี่กิ่งปักชำทั้งนั้นเลย ต้องรีบอัดคลิปกลัวแดดมา นี่มันปูมันปูนี่ก็ตัดยอดปักชำติดง่าย คือพืชผักอะไรที่มันสามารถตัดกิ่ง ขยายพันธุ์ได้ก็เอามา ตัดตัดเวลาตัดแต่งเขาก็ตัดไปเลยแล้วก็จิ้มเลย อยากรู้ว่าข้างในมันเป็นอะไร อยากรู้ว่าสีอะไรนะจ๊ะ ผมเธอเริ่มงอก <laughs> อ๋อนี่เริ่มพอ ข้าวโพดเริ่มแก่แล้วไหมเขาก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะจ๊ะ ข้าวโพดนี่หลังจากเพาะเมล็ดไปก็นับไปเจ็ดสิบห้าวันนะ ถึงจะได้เก็บเกี่ยว ทีนี้ก็รอกิน เนี่ย เราไปเอาหน่อของอะไรมาบ้าง หน่อของกล้วยเล็บมือนาง มาลงไว้แทรกไว้เนี่ย เออมันมีด่างๆด้วยสดใครสนใจด่างๆมั่ง เรามั่นใจว่ารอดแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดเพราะว่า ลำต้นก็จะแห้งๆเนี่ยน้องเมย์ดีอยู่ไปทั่วเลยป่ะนี่นี่น้องเมย์ นี่ น้องเมย์ ปลูกผักเก่งพวกเราบนดาดฟ้าด้วยนะ คิดดูว่าบนดาดฟ้าก็ยังสามารถปลูกผักกินได้อ่ะเออตามไปดูช่องน้องเมลดีนะ คือคืออยู่ตรงไหนก็ปลูกได้เข้าใจไหม อยู่ตรงไหนก็ปลูกได้โอ้ย ติดดอกแล้วติดดอกเยอะแล้วตอนที่เราหมักปุ๋ยอ่ะ จริงๆบางคลิปอัดไว้นานแล้วนะจนแบบว่านู่นนะย่อยสลายไปแล้ว <laughs> กล้วยที่ตัดกล้วย คือเราเอาไปลงที่ช่องต้อม เอ่อต้อมชรา ปลูกผักสวนครัวนะ เดี๋ยวให้ดูอะไรอีกมีอะไรอีก อันนี้ก็ตัดแล้วก็เอาไปปักชำขยายพันธุ์ได้ไม่รู้จบเลยนะ พวกเนี้ย เด็กรุ่นใหม่อาจจะยังไม่รู้นะว่า เราอ่ะปลูกครั้งเดียวแล้วก็ตัดกิ่ง ตัด ตัดเนี่ย แหมลืมเอากรรไกรมา ตัดใต้ข้อเอาข้อกดลงดิน งากงาก <laughs> งากไม่ใช่งากรากสิงะรากรากก็จะงอกตามข้อ เข้าใจใช่ป่ะ ไอ้นี่ เวลาแก่แล้วก็ไปรูดๆไว้นี่กับเพลาแดงเห็นไหม ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะ นี่อย่างเงี้ย แก่ๆแล้วรูดไป เนี่ยตรงไหนมีดินเดี๋ยวมันก็งอกถ้าเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์โรยไปอยู่กับแม่บีไปก่อน <laughs> อยู่กับแม่บีไปก่อนนี่ เดี๋ยวเราก็จะได้กินแล้ว รออีกแป๊บหนึ่งเราจะได้กินแตงกวา ของแม่บีละ น่ารักน้องบี เอ่อ เดี๋ยว เราจะพาดูอะไรเดี๋ยวเราพาดูนี่ดีกว่า อย่าลืมนะเนี่ยใส่ใส่ไป มันสามารถ ได้ พืชผักจะได้ธาตุอาหารจากเศษอาหารเนี่ยมีอะไรก็ใส่ไปเถอะ พืชผักต่างๆกระดงกระดูก สัตว์ได้หมดเลย คือทุกสิ่งอย่างที่มนุษย์กินได้อะ มนุษย์กินได้อะสามารถเอามาทำปุ๋ยหมักได้หมดเลยพืชผักต่างๆที่เห็นก็เหมือนกัน สามารถเอามาทำปุ๋ยหมักได้ ปลูกผักปลูกพืชพวกเนี้ย ได้ทั้งอาหารแล้วก็ปุ๋ยเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดู ดูว่าพี่ติ๊กงอกอย่าง แต่เราเพิ่งเอามาใส่ ยังยังเราเพิ่งเอาดินมาใส่ อาเฮียเราไม่รู้ไงตอนนั้นเราอัดคลิปด่าพวกมิจฉาชีพไป เผลอแป๊บเดียวป๊าป๊าตัดเกลี้ยงเลย อัดคลิป ไปแล้ว อัดคลิปไปเรียบร้อย อันนี้ มะนาวแป้นพิเศษแป้นดอกพิเศษ อันนี้ที่ตัดไปตอนนี้ก็แตกเยอะแล้วเนี่ย แตกเยอะแล้ว มะกอกฝรั่ง ตอนกิ่งไป ตอนกิ่งไปได้หลายกิ่งนะตอนนี้แตกใหม่แล้ว มีมะละกออยู่ที่นี่ด้วย ให้มะละกอโตอยู่นี่แหละ โตอยู่ในกระถางมะกอกฝรั่งเนี่ย ยูยอดเขาน่ากินมากเลยนะยอดมะกอกฝรั่งเนี่ย กินกับส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้อย่างแซ่บโอ้พูดแล้วก็อยากจะกิน เอาเอามาแล้วยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ยยกมา อันนี้ เฮ้ยทำไมไม่แตก <laughs> ไม่เป็นไร อันชันของพี่ติ๊ดเนี่ยเราตัดกิ่งปักชัน เอ่อ มี เรายังไม่ทันเก็บเลยนะตอนนั้นเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์น่ะแต่ป๊าป๊าเราตัดออกหมดเลย เราก็ยังไม่ได้ไปดูเดี๋ยวก่อนดูก่อนแป๊บหนึ่ง ยังมีแบบเมล็ดพันธุ์หลุดๆหลงเหลือมากกว่า นี่ไง นี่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 ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ เนี่ยนี่นี่ สรุปสีขาวหรือสีม่วงไม่รู้มันพันกันอยู่ เก็บก่อน อันนี้ก็ใส่ไปเอาโน่นเอานี่มาปักมาทิ่มไว้กระชงกระชาย ผักบุ้งนา ตัดแล้วก็เสียบเสียบยอดไว้ขยายไปเยอะๆเลยผักบุ้งเนี่ย กินกับส้มตำอร่อยอร่อยแกงส้มก็แซ่บเชียว อันนี้เอาไว้ ใส่ ยัดใส่ ส่องใน รถส่องใต้ท้องรถกันหนู โซลาร์เซลล์ แน่ อืม แตกยอดดี พอดีตอนนั้นก็ตัดแต่งเขาไว้ด้วยไง เนี่ยอย่างเงี้ยนะ ถ้าเขาเป็นแคนเกอร์ต้องเด็ดออก รักษาชีวิตเขาไว้ อันไหนที่เป็นนิ้วร้ายก็ตัดทิ้งเอาออกไป เนี่ย พวกไวรัส เรากำลังจริงๆเรา คาดว่าพืชผักขมๆสามารถ ช่วยชะลอการเกิดโรคของเขาได้แล้วเนี่ย เพราะมันเป็นไวรัสแล้วก็พืชผักขมๆอ่ะมันจะช่วย ลด การแบ่งตัว เหมือนคนที่เป็นไข้หวัด แล้วไปกินฟ้าทลายโจร สามารถช่วย ลดการแบ่งตัวของไวรัสได้ หุยเดาเอา <laughs> มันหมอนะ ติดดอกออกผลแล้ว ของพี่ติ๊ดนี่ดูแล้ว ไม่ไม่รอดแน่นอน เลยตัดกิ่งของนั่นเนี่ยมาลองทิ่มดู ทีนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องหา อันนี้เอามาตัดมาทิ่มทิ่มไว้ก่อน ติดไม่ติดไม่เป็นไร เดี๋ยวจะปลูกทดแทนหรือจะเอาไม้เลื้อยมา แต่ต้องดูก่อนว่าข้างในเนี่ย สาเหตุที่ เดี๋ยวต้องผ่าพิสูจน์นะ <laughs> สาเหตุที่เสียชีวิตนี่ รากโดน โดนมดมาทำรัง หรือปลวก เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าตัดแล้วตายไม่แตกนะ แสดงว่ารากเสียนะ แต่ถ้าตัดแล้ว คือต้นไม้ที่มันโทรมๆเหี่ยวๆอ่ะ ลองตัดดู ถ้าตัดแล้วแตกยอดแสดงว่า รากไม่เสีย แต่ถ้าตัดแล้วไม่ไม่งอกไม่แตกแสดงว่ารากเสีย เพราะฉะนั้นฌาปนกิจได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราต้อง คิดก่อนหาอะไรมาทดแทนดี อืม ว่าจะอัดคลิป พาทัวร์ ผักสวนครัวไปลงช่อง ต้อม ปลูกผักกินเองสักหน่อย เดี๋ยวก่อน อันนี้ผมก็เพิ่งเอาน้ำหมักจากเศษอาหารมาสาดไว้ด้วยนะเนี่ย เห็นป่ะยังมีเศษอาหารอยู่นะ เนี่ย ใส่เข้าไป ต้นมะนาวพวกเราจะได้เขียวสด งดงาม แตกยอดแตกใบออกมาใหม่ ที่ที่เขาจะแตกยอดแตกใบออกมาใหม่คืออะไรหรือเปล่า คือเราต้องตัดแต่งกิ่งกระตุ้นเขาด้วยนะ เข้าใจใช่ไหมต้องมีการตัดแต่ง อย่างเงี้ย เราตัดแต่งไปเงี้ย อันเนี้ย ตัดแต่งไปเดี๋ยวเขาก็จะมีการแตกยอดแตก ใบออกมาใหม่ แบบเนี้ยที่เราตัดแต่งกิ่ง กระตุ้นให้เขาแตกแตกยอดใหม่ เดี๋ยวก็จะ ออกลูกออกหลานมาให้อีก อันนี้จะต้อง เก็บออก เราเคยเป็นแคนเกอร์ทั้งหมดเลยทั้งแผงเลยเนี่ยปลูกในวงบ่อซีเมนต์นะมะนาวแป้นดอกพิเศษเนี่ย วงบ่อซีเมนต์ที่วางบนพื้นปูนซีเมนต์ เราเอามะพร้าวสับรองไว้ ดูแลดีๆนะ เนี่ยอยู่บนพื้นปูนซีเมนต์ ไม่มีรากเริกไม่สามารถที่จะเจาะลงดินได้เลย เพราะฉะนั้นต้องดูแลให้อาหารเขาอย่างสม่ำเสมอ หากินเองไม่ได้เลยอะ่ะ เพราะวางบนพื้นปูนซีเมนต์ เราต้องดูแลเขาอย่างดี อ่า ยอดอ่อนๆไปกินกับน้ำพริกส้มตำราบน้ำตกอร่อยนะจ๊ะ นี่ หม่อนหม่อน ไม่ใช่หม่อนของน้องหนวดไอ้นี่หม่อนพวกหม่อนพื้นบ้านหม่อนเชียงใหม่หม่อนพี่หนุ่ยหม่อนพื้นบ้านพวกนี้ตัดกิ่งปักชำติดง่ายดิรู้ป่ะ เนี่ย ติดง่าย ตัดมาทิ่ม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 ก็ติดแล้วถ้าเป็นหม่อนนอกมันต้องเสียบยอดติดตา จะได้กินไหมเนี่ยฮะ ฮะ จะได้กินไหมเนี่ย เมื่อเช้าเก็บหอยทากไปเยอะหรอก แต่เดี๋ยวประมาณ หนาวๆเดี๋ยวเขาก็จะ เอ่อจำศีลละ กระชายก็เยอะเลยเอามาใส่ใส่ไว้ ลงคลิปรัวๆเลยนะเพื่อนที่ทำช่องอยู่ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งไปสนใจยอดวิว ให้สังเกตดีๆนะพวกช่องปลูกผักอะช่องเจาะเจาะกลุ่มของพวกเราอะให้สังเกตดีๆนะ <coughs> ยอดวิวมันจะตามมาเอง ไม่ต้องไปสนใจโอ้ลงปุ๊บโอ๊ยทำไมไม่มีคนดูอะไรเงี้ยไม่ต้องไปสนใจอะเพราะกลุ่มเราเป็นกลุ่มปลูกผัก เจาะกลุ่ม อนาคตข้างหน้าเนี่ยช่องของพวกเรามันก็จะมียอดวิวสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจำมาไว้นะ ให้ลงคลิป บ่อยๆ ช่องมันจะได้ลอยตัว เราก็ไม่ต้องไปเสียเงินโปรโมทช่อง มีหลายช่องนะที่ไม่ได้เสียเงินโปรโมทช่องเลย เห็นป่ะ ถึงมันจะโตช้ามันโตช้าแต่มันโตอย่างต่อเนื่องนะ โตช้าไม่มันไม่โตเร็วเหมือนที่เสียเงินโปรโมทช่อง เข้าใจใช่ไหม เออมันจะแบบ ช่องเราเป็นช่องปลูกผักที่ไม่ได้เสียเงินโปรโมทช่องเพราะฉะนั้น อาศัยอะไรหรือเปล่า อาศัยลงคลิปรัวๆ เพื่อให้ช่องลอยตัว ยิ่งคลิปเยอะยิ่งลอยตัว ลอยเท้งเต้งเลย ลอยจนไปเจอคนรักการปลูกมาเจอ แต่ถ้าใครขยันก็ไปคอมเมนต์โปรโมทช่องตัวเองในช่องปลูกผักทุกช่องช่องเกษตรทุกช่อง เพราะจะมีคนรักการปลูกมาเจอเรา อันนี้มันเป็นเทคนิคดีๆ คนที่ ยังไม่ได้ทำช่องที่นั่งมองดูเรา เสียค่าเน็ตเป็นวันๆ กรุณาทำช่องได้แล้วนะจ๊ะ เราเนี่ยยุแยงตะแคงรั่วตลอดอะเพราะอะไรเปล่า เพราะหลายๆคนน่ะ เรายุขึ้นด้วย <laughs> จริงๆ ยุขึ้นเลย จนแบบประสบความสำเร็จ จนกระทั่งรับเงินไปเรียบร้อยแล้ว จนกระทั่งผ่านกฎ ไปหนึ่งช่องสองช่อง อะไรแบบเนี้ย ยุขึ้นด้วยนะเออ ถ้าไม่อยากเหนื่อยถ้าไม่อยากเหนื่อยฟังดีๆถ้าไม่อยากเหนื่อย ลงคลิปไปรัวๆลงไปอย่าเพิ่งเปิดตัวเด็ดขาด เพราะถ้าเราเปิดตัวเราจะไปเจอคนที่ไม่ใช่ ช่องเจาะกลุ่มปลูกผักมาขอแลกทรัพย์ เข้าใจใช่ไหมโดยเฉพาะคนต่างประเทศ เขาก็จะมาขอแลก sub กับเรา บางทีพอเราไม่สนใจไม่ให้เขาก็จะเข้ามา dislike <laughs> ดาวไปเรื่อย จริงๆ พอเขากดให้เราเราไม่ไปกดกลับเดี๋ยวเขาก็ถอน sub ออกไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำช่องเจาะกลุ่ม เราจะต้องได้ sub จากคนที่หัวใจดวงเดียวกันกับเรานี่แหละ ดีที่สุด เออมันจะเป็นทรัพย์คุณภาพ แต่ก็ไม่ใช่ทรัพย์ที่ถาวรบางทีเราพูดอะไรออกไปไม่ถูกหูเขา เขาก็จะมา unsub เราออก <laughs> สำหรับเรานี่เราเป็นคนที่ปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม เราชอบตามด่าไอ้พวกที่มันคดโกง ประเทศทุจริตคอร์รัปชันด่าข้าราชการชั่วๆเร็วๆ <laughs> เราชอบอย่างเงี้ย อืม ไม่ค่อยอยากจะปล่อยให้พวกมันลอยนวลอะไรพวกคนทำเรื่องชั่วๆเนี่ย เอาภาษีประชาชนมาละเลงเล่นเละเทะโกงเอาไปใช้ในชีวิตส่วนตัวคิดเหรอว่า ชีวิตตัวเองจะมีความสุขอ่ะสุดท้ายมันก็ได้รับกรรมอยู่ดี ทำบาปอ่ะ ทำชั่วอ่ะ ทำเลวอ่ะ ใช่ไหมสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นน่ะ เอาเงินบริสุทธิ์ของประชาชนไปใช้อย่างเงี้ย ฮะ เก็บสวยรีดทรัพย์ตบทรัพย์ ค้าคดีความไอ้พวกที่ชั่วทั้งนั้นน่ะ เลว เพราะฉะนั้นเราด่าพวกมันเงี้ยเดี๋ยวมันก็เข้ามาด่าเรา <laughs> ไม่กลัวหรอกไม่กลัวทำไมไอ้คนชั่วๆเนี่ยช่วยกันด่าพวกมันสิ แล้วสาปแช่งมันมีกลุ่มสาปแช่ง ใครทำชั่วทำเลวแช่งมันให้มีอันเป็นไปสุดท้ายแล้วพวกมันก็ไม่รอด <laughs> ตอนนี้ก็โดนยึดทรัพย์ไปหลายคนแล้ว หลายคนก็โดนแบบเงียบๆแลกกับไม่ให้เป็นข่าวอีอี ใช่ไหม เออยุคนี้ สี่จี มันต้องงี้ ห้าจี มันต้องงี้แหละ นะ ตามไปตามไปถึงบ้านเลย อืมเอาหลักฐานที่มัดแน่นๆปฏิเสธไม่ออกเลย คลิปเสียงวิดีโออย่างนี้ ที่ไปทำเรื่องเร็วๆชั่วๆไว้ แล้วยึดทรัพย์เลยครับท่าน พูดอะไรไม่ออกหรอกของจริงอะหลักฐานเห็นคาตางั้นใช่ไหมเออ อุ้ยตายแล้วแพร่มมานานมาก ขอแทรกด่าไอ้พวกทำเรื่องชั่วๆเร็วๆ <laughs> นะอย่าลืมนะพวกเราฝากช่องเกษตรทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ รู้ป่ะ เราเป็นช่องเกษตรที่ทำช่องปลูกผักแบบช่องบ้านๆเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีสูตรตายตัวกันนะ หลายๆช่องเห็นไหมไม่ค่อยมีสูตรตายตัวสังเกตดีๆดิ เขาไม่ค่อยมีสูตรตายตัวนะ เออ ไม่มีอะไรที่มันแบบเป๊ะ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 อะไรเงี้ยตวงชั่งตวงวัดอะไรไม่ค่อยมีอ่ะ เนี่ยแล้วก็ต้นไม้เขาก็งามอ่ะ เนี่ยพืชผักต่างๆของเขาก็งามดีอ่ะเขียวสดงดงามกันไปหมด ให้สังเกตดีๆว่าใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ย มูลสัตว์ อะไรอ่ะ ไปดูเหอะแต่ละช่องอ่ะที่เราบอกไปอ่ะ น้องทัชชาคนรักเกษตรพี่พาสวนผักหน้าร้าน เอ่อเกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจน้องจี๊ดงี้เกษตรพาเพลินงี้น้องยาคุณต้นเกษตรชาแนลเกษตรรักปลูก เอ่อ ใครปลูกผักหลังบ้านตรีพงษ์ เอ่อ แล้วก็ ย่าจ๋าพาปลูกน้องโอนน้องโอนใจรักเกษตรเด็กรุ่นใหม่มาแรงทีเดียว แล้วก็ก้าวทีละก้าว เกษตรอินทรีย์นี่ของน้องเอนี่ก็น้องใหม่ที่เรายุแยงตะแคงรั่วเขานะ ในสุดเขาก็ทำอีกหลายคนที่เรายุอยู่ตอนนี้ยังไม่เริ่มนะได้ยินใช่ไหมเริ่มซะสำหรับคนรักการปลูกนะ สำหรับคนที่รักการปลูกเหมือนเราที่ดูเราอยู่ตอนนี้แล้วยังไม่ได้สร้างช่องทำเลย ทำไม่เป็น คือคือปลูกผักอยู่แล้วอะแต่ไม่ได้ทำช่องอะ เออทำเลยในขณะที่ดูเราอยู่คอมเมนต์ได้แสดงว่ากดไปที่รูปวิดีโอแล้วอัดแล้วก็ลงคลิปได้เลย ถ้าจะสร้างช่องจริงๆให้ตั้งชื่อช่อง ให้เบนเข็มมาตรงนี้แหละเขามีคำว่าปลูกมีคำว่าไร่มีคำว่าฟาร์มมีคำว่าสวนอะไรเงี้ย มีคำว่าการ์เด้นเงี้ยสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นอะไรเงี้ยก็ได้ นะ ทำเถอะเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้แหละไม่ต้องไปรออะไรทั้งนั้น เนี่ยในขณะที่อินเทอร์เน็ตมันยังแบบเนี่ยโอ้โหอินเทอร์เน็ตตอนนี้ห้า หก จี หก จี ยัง แปด จี ยัง อีกหน่อยมันจะเร็วปึ๊ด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  แต่ทีนี้ก็ต้องระวังเรื่อง โรค โรค โรคด้วยโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็โลกออนไลน์ที่ มันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่ไม่รู้ต้องเรียนรู้ควบคู่ไปนะ อยากให้ทุกคนเรียนรู้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ความรู้คอมพิวเตอร์ ถ้าว่างอยากให้เรียนเราเริ่ม ศึกษามาตั้งแต่ปีห้าสองอะคิดดูดิ เกี่ยวกับเรื่องระบบคอมพิวเตอร์นี่แหละ แล้วก็ไปเรียนซ่อมคอมพิวเตอร์ด้วย มันทำให้เรามีความรู้พื้นฐานนะถึงเราจะไม่เก่งนะ ใช่ไหมแต่มันก็มีความพื้นฐานเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ การทำงานของคอมพิวเตอร์ หลายๆอย่าง ลบไฟล์ขยะได้ทำนู่นทำนี่ได้พอได้ อะไรแบบนี้ ทำเองเลย สงสัยอะไรจะทำอาจารย์อ๋องเรามีอาจารย์เก่งๆอยู่แล้วไปเรียนซ่อมกับอาจารย์อ๋องมาเนี่ย เราก็เชิญอาจารย์อ๋องไปงานแต่งงานลูกสาวเราด้วยอาจารย์อ๋องบอกผมไม่พลาดแน่นอนครับ <laughs> อาจารย์อ่องเราเก่งนะ เก่ง เก่งคอม อ้าวไม่เก่งได้มาเป็นอาจารย์สอนได้ไงเนาะเออก็ต้องเก่งสิ อยากเจอหน้าอาจารย์อ่องนะ สมัยนั้นไปเรียนก็ เป็นนักเรียนที่มีอายุมากที่สุดในห้อง <laughs> โอ้ยคิดถึง ไอ้น้องก้องเป็นไงบ้างไม่รู้นี่ เรียนมาด้วยกันนะน้องก้อง ถ้าน้องก้องดูป้าอยู่นะเออทักป้ามาบ้าง ไปละ ทำงานต่อ เราจะต้องรีบอัดคลิปเพราะกลัวแดดมาไง เดี๋ยวเราก็จะตักสาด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  ทำงานต่อ โอเค ไปละ แค่นี้นะ